ไม่เอามา
อืม หรือมีดเอามา
ลืมเอามีด
ก็จริง คือ
คือเรามาแบบ
มันรีบรีบรีบไงรีบทำ
เรานี่ สวัสดีครับ ผมหมู่เอ๋พาเที่ยวนะครับ
สวัสดีครับ ผมยุงเดินลุยป่าครับผม
สวัสดีครับผมเจเอ็นชาลมดีนะครับ
วันนี้เราก็มากระต๊อบพี่ยุงใช่ไหมพี่ยุงวันนี้
ใช่ครับผม
พี่ยุงเป็นโอกาสที่ดีมากนะพี่ยุงพามาเที่ยวกระต๊อบนะพี่ยุงนะ
อ่า
แล้วก็
ใช่พาพี่หมูมาเที่ยวนะครับทุกคน
ใช่ครับเป็นบรรยากาศดีมากนะพี่ยุงเนาะ
ใช่
โอเคครับก่อนที่จะไปชมคลิปก็ขอคนละ1 ไลค์คนละ 1แชร์แล้วก็กดติดตามหมู่เอ๋พาเที่ยวด้วยนะครับขอบคุณมากครับ
หนึ่งไลค์ ครับผม
ว้าวสวยมากพี่ยุง
อืม สวยไหม
ก็อายุนี่สุดยอด
เหมือนโมเดิร์นเลยอ่ะ พี่ยุง โอ้โห
สวยจริง
เนี่ยถ้าเขาเนี่ยถ้าทำแบบ
เยี่ยม
ทำขายเนี่ย
สวย
ราคาเนี่ยไม่ต่ำกว่า 5,000 หมื่นนะ
จริงอันนี้น่าจะ50,000ไม่ใช่
อ่ะ
เดี๋ยวไปตัดเอามาจากนะ
เอาขึ้น
สวยมาก
โอ้โห เนี่ยทำเลย ตั้งใจเลยนะหลังเนี่ย
อุ้ยถ้ามีบันไดนี่ได้เลยต้องเอาบันไดไหม
ได้ ตอนนี้ ผมจะทำบันไดขึ้นตรงนี้ไง
อ๋อจะเอาบันไดตรงนี้ใช่ไหม
ใช่
โอ้โหมีตะเกียงด้วย
ใช่เกียร์ เนี่ยพาพี่หมูมาเป็นคนแรกแล้วนะเนี่ย
ว้าว ใช่ สวยมาก สวยสวยสวย
ตอนนี้พี่หมูก็จะก่อไฟใช่ไหม
ใช่พี่
เอาง่ายๆเลยพี่
เดี๋ยววันนี้เราจะกินกาแฟ
พี่ก็
ต้อนรับขึ้นกระต๊อบใหม่ของอายุงกันนะท่านผู้ชม
กระต๊อบใหม่อ่ะใช่
เอาแล้ว
ใหม่บ้านใหม่ก็ได้นะ
เอา แล้วเรามีอะไรต้มไหมเนี่ยหม้อ
หม้อ
มีหม้อป่ะ
หมี หม้อ หม้อมี
หม้อมีนะโอเค ต่อไป
หม้อไม่มีก็ไม้ไผ่
โห สุดยอด พวกอายุนี่สุดยอดเลย
มีดไม่เอามาด้วยทีนี้
ฮะ
แกเก่ง
<laughs>
แกเก่งนะจ๊ะนะ
ใช่
อ่ะ
ยุงนี่เขาเก่ง
นี่นะเฮ้
อะไร
จุดเลย
น้ำมันเหรอ
เพราะว่าที่รีบๆเนี่ยเพราะว่าพี่ไม่ค่อยว่างอยู่กับพวกเราไง
ใช่
ใช่
ก็เรามา
มันก็รีบๆหน่อย
ใช่
ถ้ามีโอกาสเนาะได้มานอนได้มาอะไรจึงจะดีมากเลยนะพี่ยง
ใช่ มัน อยู่ในข้าราชการมันก็อย่างนี้แหละ นอนรู้นอนถามมาก็ไม่ได้ใช่ไหม
ใช่อย่าโป๊
ต้องรอเวลาว่างเนี่ยเดี๋ยว
อย่าโป๊
โอ้ยจุ้ย
เฮียโฟ โฟซะ
หรือมีดออกมา
ลืมเอามีด <laughs>
ก็จริง คือ มันรีบรีบไงรีบพา
คือเรามาแบบ เรา
เดี๋ยว เราก็จะมาคุยกันแล้วก็
นั่ง
เพราะว่าพี่หมู่ของเราเนี่ยมันมีเวลาไม่ค่อยเยอะอย่างพวกเรานะทุกคนนะ
ก่อไฟติดเป็นที่เรียบร้อยแล้วเจนใจ เรียบร้อย โอ้โห
นี่ดูของหมวดที่พี่หมู่ให้มานะครับทุกคนใส่แล้วโอ้โหเท่ขึ้นเยอะเลยนะ
สวยนะ ใช่เข้าป่านี่คือเท่มาก
ใส่แล้ว
แล้วก็หมอดี
ยุงไม่กัดนะ
อยู่กัดไม่เข้า
ยุง
ใช่
อยู่เจาะไม่เข้า
มันหนา
ไม่ใช่เลยยุงไม่กัดเนี่ยมา
หน้ามาก
มันก็จะเกินไป
โอ้ยก่อไฟติดง่ายมากเลย
ระดับ professional แล้ว
โหตอแข็งแรงมากเลยอายุง สุดยอดเลยว่ะ
แข็งแรงสิ
แข็งแรงมาก
เราเอาไปอยู่ได้อะ
เฮ้ยทางได้จากเพราะว่าชพืชนั่นนะ
ว่า
ไม่เล็กน้อย
จะพาสาวๆมาแอดที่นี่แหละ ใช่ไหมพี่โม
เมียรู้ตายเลยนะ เรียบร้อยเลยนะ
อย่าให้รู้ดิ
บรรยากาศโคตรดีเลยจ้านะ
ดีมาก
โอ้กระต๊อบนี่สุดยอดอันนี้ใบอะไรนะอาจารย์ ใบบองเหรอ
ใบลาง
ใบหลัง
ใบลางหรือว่าใบกระเพาะ
เราค้างเลยใช่ไหม
โอ้ ฝีมืออายุสุดยอดเลยนะ
เนี่ยถ้าพี่ยุงถ้าเราทำมาเป็นตะขอไม้ไผ่น่ะขอย้อยมาเงี้ยได้เลย
ใช่
ได้ดิ
ใช่ก็คือเราทำเป็นหูอ่ะ ก็คือเราไม่ต้องให้มันล้มนี่พี่ยุงมีถุงยางอยู่นะข้างในนะ
ใช่ ไอ้นั่นมันปิดลูกปิดรู
สวยมาก บรรยากาศน่านอนมาก นี่พี่ยุงเนาะไม่ต้อง เอาน้ำใส่นี่ เอาแก้วนี้ ได้เลยนะ เอาไปดู มีดก็ไม่มี สวยมากเลยตรงนี้
มาเดินมาระหว่างทางก็ไกลมากๆเลย
แต่ของผมไม่ได้ถ่าย
ไม่เกิน5 นาทีต้อง
ไอ้เจ้า ไอ้ขวดตัวนั้นเวลามันอันนี้ได้นะ แต่ขวดตัวนี้มันทำไม่ได้นะ ปกติผมทำแบบนี้ต้องแตกเลยนะ
แตกขาดเลยนะ มันไม่ใช่ขวดยี่ห้อนี้ มันเป็นขวดยี่ห้อที่แบบ ขวดละ5 บาทที่มันเป็นสีขาว
เนี่ยต้องมาทำความสะอาด ทำให้มันดูน่าอยู่นะ
ใช่ แต่ว่าถ้ามันอยู่ได้ถึงนี้เนี่ยบรรยากาศเงียบกริบเลยนะ
จะจับนะ
นี่แหละ เวลาเราอยู่ในป่ามันจะสงบอย่างนี้แหละนะพี่มุ้ยนะ
จับขวดนะ ใช่
ไม่ต้องไปพบปะกับคนอื่น
แล้วเราติดได้
มันคมมากเลยนะเนี่ยเอาไม้ไผ่ตัดแล้วนะโยง
อ๋อ
ใช่มันคมดิ
มันคมมากเลยนะไอ้ตรงเนี้ย
ผม
เมื่อกี้เอาไม้ไผ่ตัดเอา
ใช่
ได้ละ เนี่ย
เดี๋ยว
เออ
กินด้วยกันเอาก่อนดีกว่า
แต่เทียบกันนั่นแหละ น้ำนี่ก็กินได้นะน้ำกินได้
แล้วน้ำเปรี้ยวไม่เปิดนะ
น้ำแร่มาจากธรรมชาติ
แก้วอาจารย์
นี่มันมีแล้ว
สุดยอด
แก้วใบเล็ก
โอ้
มันนั่งกินบนบ้านดิไปนั่งกินตรงนั้นไม่มันสนุกที่ไหนแล้ว
สุดยอด ใช่
สงสัยขึ้นมาขึ้นมา
เออ โอ้ของเรามันมีตัวบ้านมีตัวขึ้นมา
ใช่
ครบทุกอย่าง
ขอนอนสักคืนได้ไหม
ได้นอน
นอนคืนนะถ้ามีโอกาสโอ้โห
ใช่
มีขนมด้วย
ถ้ามีโอกาสจะมานอนนี่นะพี่ยุงนะ
กระต๊อบผมอ่ะเวลาผมทำอ่ะผมไม่เคยห่วงใครยูทูบเบอร์คนไหนจะมาถ่ายได้ทั้งนั้นแหละ ใครจะเจออะไรก็เจอคนที่เจอก็เจอไม่เจอก็ไม่เจอ <laughs> ก็แล้วแต่เลย
เจอแน่ๆคือยุ
ยุงเจอแน่ๆ
งเยอะ
<laughs> แต่
ยุงนี่เจอแน่ๆเลย
เรื่องอย่างอื่นก็แล้วแต่ใครที่ดวงดีก็ดีดวงไม่ดีก็ไม่ดี ในป่าใช่ไหมพี่โม
ใช่เวลา เรามาเราอย่าไปลบหลู่เขา
ใช่
ถ้าเราลบหลู่ปุ๊บเรียบร้อย
มันโดนได้ก็ คนไม่สะสอนรุนแรงอะไรมากหรอก เล็กๆน้อย
น่าจะร้อนแล้วมั้งเนี่ย
มันจะคว่ำเราดิ
ๆโอ้แต่ชอบว่าหมดที่มวย
ชอบจริง
ใช้เร็วๆ
ช่วยนะ
สวยจริง
เดี๋ยวมันจะคว่ำก่อน
นี่พวกคนที่มูเอ๋นะมันแหละมูเอ๋จะซื้อมา
เพราะว่าเราแก่กว่าเพื่อนแล้วดูแล้ว ตอนนี้เราก็ไม่มีอะไรก็เราก็มากินกาแฟนะ
ใช่
อ่ะ
โอ๊ยบรรยากาศโคตรดีเลย
บรรยากาศดีจริงเลยลองมานอนที่เย็นจะมีเสียตัวนั้นร้องโอ้โห
ฮะ
จริง
สนุก
เสียงใคร เสียงใครร้องพี่ยง
ไอ้จักรจ้าอะไรนั่นแหละ
เหรอ เสียงกุมารไม่เอานะ
เสียกูมาไหมอ่ะ
<laughs>
กระต๊อบเนี่ยฮะ
ไม่มีกุมารนะ
ไม่มันก็ ไม่แน่
เหรอ
คนที่มาแล้วก็เจอก็อาจจะมีคนที่ไม่เจอก็ไม่เจอนะ
มันเป็นการเจอส่วนบุคคลนะ
ก็แล้วแต่
แต่โปรดใช้วิจารณญาณ
ใช่มัน
จักรยานนะ
<laughs> เออ
บางทีมันก็อาจจะมีได้ต้องโปรดใช้แล้วก็ไม่โปรดใช้ จริงไหมหมู
ใช่ครับ
โอ้โห โคตรได้อ่ะ
อืม สุดยอดมาก ฟินมากนะ บรรยากาศหน้าแบบ อุ๊ยวันหลังเราเอาหมูกระทะมานั่งกินดีกว่ามั้งเปลี่ยน
โอ้มัน
อ่า
บรรยากาศ
สนุกนะ
ไม่
สนุก
เราย่างหมูย่างเนี่ยแล้วหมูกระทะมาตั้งดีกว่ามั้ง
เออ
สักชุดหนึ่ง
แต่ว่า ปัญหาคือว่ามัน
<laughs> แบกเตามา
จะไปหาหมูที่ไหนกันนั่นแหละ
หมูกระทะ
ยูทูบเบอร์ยี่กำลัง แล่นๆอยู่ด้วย ก็ว่ายูทูบเบอร์มีตังค์อะยะ
ไม่
ซื้อหมู
ถ้าคลิปนี้คนดูถึงล้านวิวนะผมจะเอาหมูกระทะมานั่งกินนะโอเคปะ
อืม
ล้านหนึ่งนี่อย่าไปพูด
<laughs>
เอาหลักหมื่นก่อน เอาหลักหมื่นก่อน
ช่วงนี้จะซื้อหมูสักโลหนึ่งมา กินในป่านะโอ้โหอย่าคิดหนักเลย
ใช่ไหม
คิดหนักกว่าคิดเลข
อืม
มันก็คนเรามันก็ต้องอย่างนี้แหละเจ๊มันก็ต้องมีขึ้นมีลงบ้าง
ใช่
ลงน้ำก็ไม่ดี
โอ้ย
มีขนมด้วย
เนี่ย ขนมด้วย
คนละห่อคนละห่อ
สุดยอดมาก
อ่า
คือคนเรามันทำคลิปออกมานึกภาพออกไปเวลาเราดูเข้าไปนานๆก็น่าเบื่อ
อ่า
เราก็เลิกดูเป็นระยะระยะ พอมันมีข่าวที่น่าสนใจขึ้นมาเราก็กลับเข้าไปดูอีก
อืม
ดูพี่เจ๊ยบแบ็คโพพี่นู่นนี่มันก็ดูนานๆก็น่าเบื่อ
อืม
มันก็ดูเปลี่ยนดูอย่างอื่นบ้างเนี่ย
มาดูอายุกับหมูเอ๋กับเจนชัยบ้างนะ
<laughs> ดูอายุมามือเอบ้างอะไรบ้างอย่างเงี้ย
ฮะ ถ้าเบื่อช่องใหญ่ๆก็มาดูช่องเล็กๆของเราบ้างนะ
อย่างมันก็เป็นอย่างเงี้ยจริงๆอะพี่หมู
อืม อืม หอมมากเลยนะพี่ยง
อืม
มันหอม หอมมากเลย กินกับกาแฟนี่คือเข้ากันมากเลยนะ
มันก็ เข้ากัน <laughs> เดี๋ยวก็
<laughs> ดีกว่าไม่มีอะไรกิน
<laughs> มัน ใช่มันก็ไม่100% นะ
<laughs>
50-50 อะ
อืม นานๆเราจะได้มาเล่นกับพี่ยุงนะครับทุกคนนะตอนนี้
ใช่
ผมก็ไม่ค่อยมีเวลานะทุกคนก็
พี่หมูให้ไปนานมากเลย
ใช่
เรื่อง
ก็บางผมไม่ค่อยมีเวลานะพี่ ก็อย่างนั้นแหละตามนั้นละ
ก่อน
อืม
อยู่ที่ตรงนี้
อืม
พอเวลา มาที่ค่ายก็ต้องทำตามหน้าที่กลับมานอนที่ห้าง
ใช่ ได้
โอ้ถ้าป่าใหญ่ตัวเนี้ยพี่หมูอย่างนี้เลย โอ้สุดยอดมากอะแล้วก็มีผลไม้ป่าโอ้โหหลากหลายชนิดมาก
ผลไม้ ผลไม้นี่คือผลไม้ใช่ไหมจ๊ะ
ใช่ ผลไม้
อืม
อันนี้คือพี่ยุ้งกับพี่ใหญ่นะก็ต้องให้นั่งสูงๆนะทุกคนเนี่ยพี่ใหญ่สุดละในบรรดา
อืม มันก็ไม่ใช่หรอกมันมีที่นั่งเยอะแยะเราไม่นั่งกันนะ
ยูทูบเบอร์นี่นะ <laughs> ตรงนี้มันสว่างไง
เออ
เดี๋ยวเข้าไปเรื่อยๆยุงกัด เนี่ยต้นอะไรต้นฝางนะเนี่ยต้นฝางกินได้
อืม
เนี่ยต้นฝาง
นู่นแหละต้นใหญ่เหรอ
นี่ต้นหนามๆเนี่ยเห็นไหม
อ๋อ
อืม
ใกล้ๆ
ใน
นี่คือเป็นพวกแม่ลูกอ่อนที่คลอดลูกใหม่ที่ว่าไม่มีน้ำนมอ่ะ
อืม
สามารถกินได้ก็คือเราเอาแกนเขามาต้ม
อืม อืมอืม
น้ำของเขาจะออกสีชมพูออกสีชมพูออกสีแดงๆเนี่ยแกนฝางก็คือสามารถ กินได้นะครับที่ว่า แม่ลูกอ่อนนะครับที่ว่าคลอดลูกแล้วไม่มีนมนะครับก็คือสามารถกินได้
อืม
พวกนี้เนี่ยนี่ต้นน้ำหนาม
สัพพตา
ใช่ นี่แหละต้นหนามต้นฝางก็เรียกต้นฝาง
นุ้ยเองเนี่ยเขารู้
นั่นแหละ
สมุนไพรเยอะเหมือนกันนะ
ใช่
เยอะเพราะเขาตัวร้อนในป่าเก่งมาก
ไอ้ต้นที่ขี่ผ่านมานะกินได้นะที่ว่าต้นนะไม่กินกันเหรอถ้าเป็นแถวบ้านผมนี่หมดไปแล้วนะ
นะ
ถ้าเป็นแถวบ้านผมหมดแล้วนะ
หมดแล้ว
หมดละ
อืม
<laughs> ทนไม่ทันแล้วไม่ยุ่งบอกไม่ทันแล้ว
มันหมดไปตั้งนานแล้ว
สงสัยหิวรอเรานานเกินหิวไง ตัวนั้นจินใจจะมา
จริงๆก็
คือ
ก่อนจะมารถยางรั่วอีกโอ้โหเป็นอะไรที่แบบอันนี้มากเลยนะพี่ยุง
ใช่ ใช่ทรหด
ตอนเราอดทนมากเราต้องแบบมีความพยายามที่จะมาหาพี่ยุงนะ
ใช่ เพราะว่าบ้านยุงเนี่ยไกลกับบ้านเรามากนะอาจารย์นะ ไปกินกาแฟแล้วก็รับบรรยากาศแบบ เย็นๆเย็นๆบรรยากาศกลางป่าอย่างเงี้ยมันต้องแบบชิว
คือเราสูด อากาศเนี่ยมันเป็นอากาศที่บริสุทธิ์ไงที่แบบต้นไม้เขาคายแก๊สคายอันนี้ออกมาแก๊สที่บริสุทธิ์ก็เรียกแก๊ส
ๆ อ่า ใช่
เนี่ย
อะไรไม่รู้
ถ้าพี่มีเวลาเต็มที่นะ จะพาพี่เดินเข้าไปที่ป่าใหญ่แล้วก็กลับมานอนที่ห้างหรือว่าที่พักอย่างเงี้ย
เหรอ คือถ้าเราเดินไปลึกเราก็มีที่พักอีกไหม
ไม่มี
ไม่มีแล้ว
ป่าใหญ่ไม่มีที่พัก
อ๋อคือเรา
ป่า
อืม
ไม่
ใหญ่คือทานที่พักไม่ได้ไง
อืม
ตัดไม้ยืนต้นเนี่ยพี่หมูไปเจอผมก็จับเอาอีก
เรียบร้อยแล้ว
<laughs> เรียบร้อย
<laughs>
<laughs> เพื่อการจับกันซะแล้ว <laughs> หน้าที่เว้ยหน้าที่
หน้าที่หน้าที่
ต้องเข้าใจ
ได้ที่
เออได้
หน้าที่
คือเราเป็นทหารเราใจดีอยู่แล้ว
ใช่
นะ ทหารพวกข้าราชการพวกเราใจดีอยู่แล้วคงเป็นทหารไทยนะ
ใช่
ข้าราชการไทยคือใจดีหมดแล้วทุกคน
แต่ถ้ามันเกินความจำเป็นมันก็ โดน
<laughs> คือเราก็อารมณ์มารวยให้เขา
เออ
นะ อยู่ด้วยกัน
แต่ไม่อยู่ต้นใช่
มันแค่ใช้เวลาแค่1 กิโลก็ประมาณ30 นาทีนะ1 กิโลที่เราเดิน
โอ้โห
แต่ถ้าเราเดินป่าจริงๆอ่ะ 1 ชั่วโมงก็1 กิโลก็น่าจะนาน
อืม
นาน
ใช่ใช้เวลาเป็นชั่วโมง2 ชั่วโมงเพราะว่ากันป่าไปเนี่ย
แต่ แต่ป่าแถวเนี่ยถ้าผมเดินคนเดียวนะ
อืม
เดินแบบ เดินคนเดียวจริงๆนะ
อืม
วันหนึ่งเนี่ยผมละทุยเกินหมดนะ <laughs> อันนี้เรื่องจริง
<laughs>
ผมเดินทั้งวันอะผมไม่ค่อยได้หยุดพักอะนะ
ใช่อายุเนี่ยเดินไม่หยุดเลย
ใช่จะเดินเก่ง
ผมเดินไม่ค่อยหยุดหรอก
ขนาดพาเราไปขึ้นเขาแล้วโคตรเหนื่อยเลยนะ
โอ้โหแกเดินเดินไม่หยุดเลยอะ
อืม
เพราะว่าการเดินเมื่อเราได้อยู่ในป่านานๆแล้วมัน ข้ามันไปอย่างนั้นแล้วอะ
อ่า
อืม
มันเดินแบบ เดินไปหยุดไปมันเดินไม่สะดวก
อืม
ยิ่งเดินเดินไปท่ายไปเนี่ยโอ้โหโคตรน่ารำคาญเลย
โอ้โหไฟเราลุกมากเลย
อืมมันไม่ไล่ยุง
ไม่ใช่น่าจะมีอะไรยากเนาะ
เออ น่าจะมีอะไรย่างแล้วก็ต้องระวังด้วยมันจะไหม้หลังคา <laughs> มันใหญ่ไป มันก็ไม่ใช่แล้ว
เอาไม่อยู่เลย
ใหญ่ไปใช่ไหมอายุ
เออใหญ่ไปแล้ว หลังคามันไป
น้ำมันมีน้ำดับอยู่
เพื่อกันอย่างนี้เลยเหรอ
ไหล
ที่โล่งๆ
มันเป็นหน้าฝนนะมันไม่ค่อยเท่าไหร่
อืม
หน้าฝนมันก็ยังดินมันชื้นอยู่
อืม
อืมโอเคกับบรรยากาศ
โอ้เนี่ยดีใจเลย เป็นหมวกแรกที่ได้มาจากเพื่อนๆนะเนี่ย
ใช่ใช่สวยสวย
โอ้โคตรสวยอ่ะ
สวยมาก
สวยจริง
ก็
ช่วยจัง
เท่เท่ วันนี้ต้องไปซื้อเนี่ยหลายหลายร้อยแล้วเนี่ย
ถ้า ได้อยู่
อืม
หมวกรุ่นเนี่ย
แต่ถ้าเป็นอันนี้ทหารเขามาขายตามอันนี้มันคนจะเนื้อผ้ากันอ่ะเป็นเนื้อผ้ากันอันนี้คือเราซื้อในค่าย
อืม อืมก็ราคาก็ถูกหน่อยใช่ปะอืม
ราคามันก็จะถูกหน่อยเพราะว่าเรา ถ้าในค่ายทหารถ้าเราเอามาขายตามหมู่บ้านมันจะแพงเพราะว่า
อื ม
มันใช้ระยะการเดินทางค่าน้ำมันเขาก็คิดเพิ่มเนี่ย
ใช่ มันก็จะเพิ่มราคาขึ้นมา
อืม
แล้วถ้าแก่นฝางนะถ้าต้มแล้วก็เอามาใส่กับน้ำร้อนคือหอมมากนะมันจะได้กลิ่นหอมมากเลย
อืม
ใช่มันจะมีพุ่มสมุนไพรในป่าเนี่ยมันมีเยอะมากแต่ว่า
ใช่เยอะ แต่เรารู้ไหมแค่นั้นแหละ
เราไม่กล้าอธิบายไง
ใช่
อืม
เพราะว่าสมุนไพรเนี่ยกะเหรี่ยงกับคนไทย มันใช้งานคนละอย่างกันเลยนะ
ใช่
อืม
ไอ้นี่อย่าสมมุติว่าไอ้ใบที่ว่าถอนพิษ
อืม
ในร่างกายที่ว่าคนในเมืองเนี่ยน่าจะกินเยอะๆนะ
อืม
มันได้กลิ่นควันไฟควันรถอะไรพวกเนี้ยมันก็ช่วยได้ระดับหนึ่งนะ
อืม
โอ้
แต่เราอธิบายเดี๋ยวมันไม่ตรงกับ
ใช่ไม่
ไอ้วิทยาอย่าสมมติว่ามันรู้เลยว่ายาตัวนี้จะรักษานี่นี่แต่ว่าพอเวลาเขาไปจับกระแสเลือดอย่างเงี้ย มันก็วิเคราะห์ผิดเป็นมะเร็งกลายเป็นมาลาเรียอย่างเงี้ย
เอาแล้วเราไปแตะมันอันนั้นไม่เอานะ ไม่เอานะ
แต่ ก็ตอนพอเด็กๆเนี่ยเวลาเราไปค่ายไปอะไรวะเขาก็จะจับกระแสเลือดอย่างนี้แล้วก็ฟังดู
ใช่ เขาจับชีพจรนะมันจะมีชีพจรในตรงนี้
จับชีพจรเนี่ย เขาจะรู้นะว่าเป็น
มีคลื่นไหม
ใช่
ฮะ
มีชีพจรก็คือ
มีคลื่นไหมจ๊ะ
มีมันไม่รู้มึงอะนะเขาจับแต่เขาสัมผัสแล้วเขารู้ไง
มีลมหายใจ
คืออย่างเงี้ย สมมตินาฬิกานี่ใช้งานได้อยู่ว่าจะเป็น
นี่เขาจับชีพจรเขาจับตรงนี้
ไม่รู้อ่ะ
คืออย่างเงี้ยที่เห็นออกข่าว
มันจะมี
ที่มันจัดนาฬิกาอย่างเงี้ยที่ใช้งานได้นะ
โอ้ยผมที่เราจับดูไม่มีคลื่นไม่มีอะไรเลยมีกระตุกกระตุกกับกระตุก
นี่ไงเจนใจก็นี่เราเจนใจลองจับ นี่ลองจับตัวเนี้ยมันจะมีชีพจร
อ๋อ
เนี่ยจับนี่
อ๋อ
มันจะมีหัวใจเต้นอยู่
มันจะ อ๋อมันเชื่อมต่อกันเหรอ
ใช่
เชื่อมต่อกันตรงนี้เหรอ
ตรงนี้ก็มีไอ้ตุ้มหม่องอยู่ตรงนี้
ชีพจร
ใช่ตรงนี้
อ๋อมันเชื่อมต่อกับหัวใจเหรอ
ใช่มันจะเชื่อมต่อก็คือเราสามารถจับได้สามารถก็จะจับตรงนี้ได้
อ๋อเชื่อมต่อกับหัว
เห็นเขาจะจับนะที่เขารักษาคนนะ
เนี่ยมันยุบมุบมุบอยู่นะ
เขาจะจับตัวนี้ทีหนึ่งแล้วก็จับนี่ตัวคอนี่แล้วก็จับตัวต้อคอที่ไหนไม่รู้
อืม
พอเป็นมาลาเรียมันก็ จะอีกแบบหนึ่งแล้วมั้งสำหรับเขานะถ้าเป็นมะเร็งมันก็
ป่วยนะ
โอเคครับทุกคนผมตอนนี้ผมก็จะได้เดินทางกลับแล้วนะพี่ยุงนะ
ครับผม
ใช่
ตอนนี้เราก็มาอยู่นานแล้วนะทุกคน
ใช่
ใช่
ก็เป็นบรรยากาศที่ดีมากนะครับนี่กระต๊อบอายุงนะครับที่ให้เรามาเล่นนะครับทุกคนเหมือนโมเดิร์นเลยครับทุกคนเนี่ย
หมดเลย
คือบรรยากาศที่ดีมากนะเนี่ยคือสร้างเสร็จใหม่ๆนะพี่ยุงนะ
ใช่ใช่ใช่
คือดีมากก็คืออยู่ในป่าลึกมากนะทุกคนก็ตอนนี้ผมก็จะได้เดินทางกลับนะครับทุกคนก็นี่ครับมากับพี่
ยุงเดินลุยป่าครับผม
ป่านะครับ แล้วก็
เอ็นชาลมดีคร
ครับตอนันี้เราก็จะเดินทางกลับนะทุกเจนใจนะเดี๋ยวก็จะมันจะมืดก่อน
บ ใช่
คือเราไม่ได้มานอนนะทุกคนก็ใครที่ชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กด
ใช่ใช่
Subscribe กดติดตามหมู่เอ๋พาเที่ยวด้วยนะครับขอบคุณมากครับ
ครับผมสวัสดีครับ